สัจธรรมว่างมีเสียงและรูปต้องสลัดทิ้งไป เมตตาโดยท่านคงโหย่วฮันเหริน จุดหมายของการบำเพ็ญ ชีวิตของผู้บำเพ็ญธรรมมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือทำอย่างไรให้เวไนยสำเร็จและตนเองสำเร็จ เพราะทั้งสองสิ่งนี้ไม่แยกจากกัน ถ้าเรายังไม่อาจช่วยให้เวไนยหลุดพ้นได้ ก็แปลว่าเรายังไม่หลุดพ้นเช่นกัน จิตยังวงเวียนอยู่ในวัฏสงสารไม่อาจพ้นจากการเกิดตาย เสียงและรูปลักษณ์คือสิ่งที่ผูกใจไว้ สิ่งที่กักขังเราไว้ในวัฏฏะไม่ใช่สิ่งอื่นไกล คือเสียงและรูปลักษณ์ สิ่งที่หูได้ยินตาได้เห็น มันคือวัตถุคือมีไม่มี หากใจเรายังไหวไปตามเสียงรูปกลิ่นรสสัมผัส ใจเราก็จะถูกโลกภายนอกควบคุม ไม่ใช่เราเป็นผู้ควบคุมใจ เมื่อใจยังถูกเสียงและรูปชักนำ ก็ย่อมต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป เพราะยังไม่รู้จักมีไม่มีอย่างแท้จริง มีไม่มีคือภาวะแห่งธรรมดั้งเดิม ในความเป็นจริงทุกสิ่งล้วนอยู่ในสภาวะมีไม่มี วัตถุทั้งหลายมีเพื่อให้เราใช้ไม่ใช่ยึด ไม่มีใครเอาไปได้สักอย่าง แม้แต่ร่างกายนี้ก็ยืมใช้ชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่เราเรียกว่าของฉันแท้จริงแล้วคือภารกรรม เมื่อมีของฉันก็คือมีเหตุให้เกิดกรรม และเมื่อยังมีกรรมก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่จบสิ้น เสียงและรูปดักใจให้หลง เสียงและรูปทำให้จิตยึดได้ง่ายที่สุด เพราะมันกระทบประสาทสัมผัสโดยตรง เราจึงหลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอก ความรักความผูกพันเงินทองอำนาจ สิ่งเหล่านี้คือข้อเกี่ยวของอัตตา แต่หากเราฝึกรู้โดยไม่จับ ให้เสียงผ่านหูรูปผ่านตาแต่ไม่เกี่ยวใจ จิตจะค่อยๆคลายจากการยึด กลับคืนสู่สภาวะว่างไม่ว่าง คือรู้โดยไม่หลงรู้ วัตถุต้องใช้ได้แต่ยึดไม่ได้ ฟ้าดินจะเคลื่อนไหวได้ก็เพราะมีวัตถุ แต่วัตถุไม่ใช่ของเรา จะไม่มีเลยก็ไม่ได้แต่จะยึดไว้ก็ไม่ได้ ว่างก็ไม่ได้มีเกินก็ไม่ได้ นี่คือทางสายกลางของธรรมสากล หากเรารู้ใช้โดยไม่ยึด ทุกสิ่งจะกลายเป็นเครื่องฝึกใจให้ตื่น แต่ถ้ายึดมั่นว่าเป็นของฉัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นพันธกรรมทันที การบำเพ็ญแท้จริงไม่ใช่เพียงทำความดี ท่านกล่าวว่าทำความดียังไม่ใช่การบำเพ็ญ เพราะการบำเพ็ญที่แท้ต้องมีความร่าเริงอิสระและสงบอยู่ในใจ ถ้าทำความดีด้วยความยึดติดความคาดหวัง นั่นยังเป็นความมียังอยู่ในกรอบของโลกี ไม่ใช่หนทางแห่งหลุดพ้น ใจที่บำเพ็ญแท้ต้องว่างจากความยึด ไม่ยุ่งวุ่นวายกับนามรูปทั้งหลาย จึงจะพบภาวะดั้งเดิมของตนเองได้ ฉันไม่จับสิ่งรับรู้ ท่านอาวุโสจึงมอบเคล็ดธรรมให้เราท่องไว้ทุกเช้าและก่อนนอนว่า ฉันไม่จับสิ่งรับรู้ ประโยคสั้นๆนี้คือหัวใจของการหลุดพ้น เพราะเมื่อเราจับสิ่งที่รับรู้ ก็จะเกิดบุญคุณความแค้นรักเกลียดกลัวกังวล ทั้งหมดเป็นเงาของอัตตาที่แสดงละครอยู่ในความว่าง แต่เมื่อเรารู้โดยไม่จับ เสียงก็เป็นแค่เสียงรูปก็เป็นแค่รูป จิตก็จะสงบเป็นอิสระไม่ถูกสิ่งใดควบคุม จุดหมายปลายทาง คือหลุดพ้นจากสามโลก สุดท้ายแล้วจุดหมายของผู้บำเพ็ญ ไม่ใช่เพื่อให้มีคนมาสรรเสริญ แต่เพื่อพ้นจากสามโลก สิ่งที่เรามีทั้งหมดในชีวิตนี้ เมื่อหมดลมหายใจก็ไม่มีอีกแล้ว สิ่งเดียวที่จะติดตัวไปคืออัตตารับรู้ของเรา และอัตตานี้เองจะพาเราไปยังภพภูมิตามสภาวะที่เราฝึกไว้ ดังนั้นสิ่งที่ควรฝึกที่สุดคือ รู้แจ้งมีไม่มี รู้ใช้โดยไม่ยึด รู้วางโดยไม่หนี นั่นแหละคือความสุขอันแท้จริง คือความว่างที่มี และความมีที่ว่าง เสียงและรูปคือสิ่งล่อใจที่ผูกจิตให้เวียนว่าย มีไม่มีคือภาวะดั้งเดิมของธรรมสากลใช้ได้แต่ยึดไม่ได้ อัตตารับรู้คือผู้บงการภายในถ้าหลงจับก็สร้างกรรม การบำเพ็ญต้องมีจิตอิสระสงบรู้โดยไม่ยึด เคล็ดธรรมคือฉันไม่จับสิ่งรับรู้ คือหนทางพ้นจากการเกิดตาย บทสรุปท้ายธรรม เสียงและรูปเป็นเพียงเงาแห่งโลกสมมุติ เราแค่ยืมมันเพื่อฝึกใจ ไม่ใช่เป็นมัน เมื่อใจเรารู้แต่ไม่จับ เห็นแต่ไม่หลง ใช้แต่ไม่ยึด เมื่อนั้นเอง เสียงและรูปก็ไม่อาจผูกเราไว้ในวัฏฏะอีกต่อไป คืนสู่มีไม่มี จิตจึงเป็นอิสระอย่างแท้จริง